สวัสดีค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะแม่ค้าจะมาขาย มวยนึ่งข้าวนะคะมวยนึ่งข้าวที่ทำมาจาก ไม้ไผ่นะคะ เป็นไม้ไผ่นะคะไม้ไผ่ไม่ใช่ไม้ไผ่ธรรมดานะคะเป็นไม้ไผ่ที่นำมาจาก สหรัฐอเมริกานะคะ ต้องผ่านจาก นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นนะคะ เป็นต้องนำเข้าจากนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะคะ มีเพียงอีก10ใบในโลกนี้นะคะถ้าใครไม่ F ในวันนี้ก็ถือว่าพลาดนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะโปรโมชั่นของเราไม่ได้แค่มวยนึ่งข้าวนะคะจะได้สุ่มตักของรางวัลนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็น น้ำ อะไรคะ กุ้งน้ำเต้ากุ้งหอยปูปลานะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นของเรานะคะใครสั่งวันนี้นะคะของเราก็จะแถม การสุ่มตัก1ครั้งนะคะ1ตักนะคะการตักนะคะแม่ค้าจะมาตักให้ดูอีกรายหน้านะคะวันนี้นะคะ ก็จะเป็นมวยนึ่งข้าวนะคะดูมวยนะคะเป็นมวยที่สวยงามมากใครสามารถสั่ง F ได้มานะคะ แม่ค้าจะพิมพ์บอกรหัสนะคะว่าต้องใส่รหัสอะไรนะคะ ใครจะสั่งซื้อมวยนึ่งข้าวนะคะพิมพ์รหัสว่าสาร69มาค่ะ สาร69นะคะ มวยนี้นะคะเพียงราคาใบแค่69 บาทนะคะได้สุ่มตัก1ตักนะคะ โอ้มีคน F มาเยอะมากเลยค่ะลูกค้าค่ะ ใครสนใจนะคะต้องติดตามเพจของแม่ค้าก่อนนะคะว่าเพราะว่า ต้องติดตามของเพจแม่ค้าก่อนถึงระบบถึงจะดูดนะคะอันนี้ตอนนี้คอมเมนต์คนขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ คอมเมนต์ขึ้นมาเยอะมาก ใครสนใจนะคะพิมพ์รหัส69มาสาร69มานะคะ โอ้วันนี้นะคะลูกค้าก็พิมพ์มาเยอะมาแล้วค่ะ แอดมินว่ายังไงคะแอดมิน อ๋อแอดมินบอกว่าเต็มแล้วนะคะเต็ม10ใบในโลกนะมันมีเพียง10ใบในโลกนะคะมวยนี่มีเพียง10ใบในโลกนะคะ จากนั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะสามารถติดตามเพจของเราได้นะคะเพจของเราชื่อว่า สารมวยจากสารโดยคิมค่ะนะคะ มวยจากสารโดยคิมค่ะนะคะสามารถติดตามเพจแล้วก็กดกระดิ่งติ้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 งไว้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะสามารถที่จะเข้ามาดูไลฟ์สดของแม่ค้าได้ภายในไลฟ์หน้านะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะมีลูกค้ามา F เหมานะคะเหมา10ใบในโลกเพราะว่ามันเป็นไม้ไผ่จากสหรัฐอเมริกานะคะโดยนำเข้าจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณลูกค้าที่สนใจนะคะใครที่มาไม่ทันวันนี้นะคะไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจวันหน้านะคะ <coughs> ติดตามเพจของเรานะคะว่าแม่ค้าจะมาไลฟ์สดอีกวันไหนนะคะเพราะว่าแม่ค้าต้องไปนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะจากสารด้วยมือของเราเองเลยนะคะ แม่ค้าต้องใช้เวลา pre-order นิดนึงนะคะใครสามารถสนใจ inbox มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณค่ะ